Kolobok กาลครั้งหนึ่ง มีคุณตากับคุณยายอาศัยอยู่ด้วยกัน
โอ้ยเอาอีกแล้ว ที่รัก
อะไรจ๊ะ
อบขนมน้อยๆให้เราสักก้อนได้ไหมจ๊ะ Kolobok นะ
อะไรจะเอาจากไหนมาทำวันสองวันที่ผ่านมาเราไม่มีแป้งพอเลย
ไม่เอานาก็ขวดถังกวาดกล่องมาเลยฉันมั่นใจว่าเธอจะหาแป้งมาทำได้มากพอ
ฉลาดจริงๆพ่อคุณ ถูเอากวาดเอาเนี่ยนะ
คุณยายจัดให้ ตามที่คุณตาได้ขอไว้ คุณยายจึงได้อบ Kolobok ขึ้นมา
ได้แล้วจ้าอู้ร้อนจริงๆทิ้งไว้ให้เย็นตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ
โอ้ได้แล้ว
ยำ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 
โอ้โย ฮะ
อืม อืม
อืม อืม อืม โอ๊ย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 
เยี่ยมฮ่าฮ่าเย้ หลีกทางหน่อย
Kolobok ที่รัก ไปไหนจ๊ะ Kolobok Kolobok กลับมานะ Kolobok Kolobok
Kolobok ก็ได้กลิ้งไปกลิ้งมาตามทาง จนกระทั่งเขาได้ชนเข้ากับเจ้ากระต่าย
เฮ้ย เธอเป็นใครอ่ะ
แล้วเธอล่ะใครอ่ะ
ฉันน่ะนะ ก็กระต่ายไง แล้วเธอล่ะใคร
ฉัน Kolobok
Kolobok จริงเหรอ
อยู่นี่ไง
Kolobok Kolobok ฉันจะกินเธอ
ไม่เอาเจ้ากระต่ายอยากกินฉันนะเดี๋ยวฉันจะร้องเพลงให้ฟัง
Kolobok
หืม ก็ได้ร้องเลย
โอ้ย
แต่ร้องเบาๆนะ
ฉัน Kolobok ฉัน Kolobok ผิวฉันสีน้ำตาลสวยงาม ฉันโดนกวนมาจากหลายกองฉันโดนขูดมาจากหลายถังโดนผสมกับครีมตรงหน้าต่างฉันนั้นแสนจะชิวแต่ฉันนี่มาจากคุณตา แต่ฉันนี่มาจากคุณยายและเจ้าหูยาว เจ้ากระต่ายฉันขอ bye bye หนีไปดีกว่า
ฉันไม่เข้าใจเลย เขาหายไปแล้ว
Kolobok ได้กลิ้งหนีไปและนั่นคือครั้งสุดท้ายที่เจ้ากระต่ายได้เห็นเขา Kolobok ก็กลิ้งไปเรื่อยๆกลิ้งไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง เขาชน
โอ้โอ
เข้ากับหมาป่า
เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่า Kolobok Kolobok ฉันจะกินแก
ไม่เอาอย่ากินฉันนะเจ้าหมาป่าใจร้ายฉันไม่อร่อยหรอก
ฉันนะ กินไม่เลือกหรอก
ถ้างั้นก็ ขอฉันร้องเพลงก่อน
ร้องเพลงเหรอจริงดิ ฮ่า
ฉัน Kolobok ฉัน Kolobok ผิวฉันสีน้ำตาลสวยงามฉันโดนกวนมาจากหลายกองฉันโดนขูดมาจากหลายทางโดนผสมกับครีมตรงหน้าต่างฉันนั้นแสนจะชิวแต่ฉันนี่มาจากคุณตา แต่ฉันนี่มาจากคุณยายแต่ฉันนี่มาจากเจ้ากระต่ และตอนนี้เจอหมาป่าเกเรฉันหนีไปดีกว่า
เฮ้ยไม่
Kolobok ก็กลิ้งหนีไป และนั่นคือครั้งสุดท้ายที่เจ้าหมาป่าเห็นเขา
Kolobok อยู่ไหน Kolobok
โอ้ว้าวสวยจังเลย
Kolobok กลิ้งต่อไป จนกระทั่งเขาเจอกับ เจ้าหมี
Kolobok Kolobok ฉันจะกินแก
นายยังมีเวลาเยอะเลยนะที่จะกินฉัน ขอให้ฉันได้ร้องเพลงก่อนนะ ได้ไหม
ก็เอาดิ แต่อย่าร้องนานนักนะ ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่ตอนเช้า
ฉัน Kolobok ฉัน Kolobok ผิวฉันสีน้ำตาลสวยงามฉันโดนกวนมาจากหลายกองฉันโดนขูดมาจากหลายถังโดนผสมกับครีมตรงหน้าต่างฉันนั้นแสนจะชิวและเขานี้มาจากคุณตา และเขานี้มาจากคุณยายและเขานี้มาจากเจ้ากระต่ายและเขานี้มาบายยักษ์ใจร้ายและมาเจอคุณมีคุณปุกปุยฉันก็จะหนีไปเหมือนกัน
โอ้ย โอ้ยแก ฉันจะจับแก
แล้ว Kolobok ก็กลิ้งหนีไป และนั่นคือครั้งสุดท้ายที่เจ้าหมีเห็นเขา
อืม ฮ่า
Kolobok น่ารักจัง อ้ายแล้วกลิ่นเธอก็ หอมหอม
โอ้ย
นี่เธอก็น่าจะร้องเพลงเป็นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับผมร้องเพราะมาก
ร้องให้ฟังหน่อยนะแด่จิ้งจอกผู้อาภัพ
หนีไปหนีไปหนีไป
หนีไปหนีไปหนีไป
ตอนนี้ผมเหนื่อยมากเลยครับ
ขอร้องละนะ
ได้ครับ ฉัน Kolobok ฉัน Kolobok ผิวฉันสีน้ำตาลสวยงามฉันโดนกวนมาจากหลายกองฉันโดนขูดมาจากหลายทางโดนผสมกับครีมตรงหน้าต่างฉันนั้นสัจะชิวและฉันนี้มาจากคุณตา และฉันนี้มาจากคุณยาย
และเธอนี่มาจากกระต่ายและเธอนี่มาป่ายักษ์ใจร้ายและเธอนี่มาจากหมีตัวใหญ่
และเจอคุณจิ้งจอกสุดสวยผมก็จะหนีไปเหมือนกัน
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมมากสุดยอด ใช่ แต่ว่าฉันได้ยินเธอไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ สงสัยเป็นเพราะว่าฉันเริ่มแก่แล้วแหละมานั่งบนหน้าฉันสิ แล้วร้องอีกรอบนึง
หนีไปหนีไปหนีไป
หนีไปหนีไปหนีไป
ฮะ
นั่ง บน หน้าฉัน แล้วร้อง เพลงของเธออีกที
ครับ ฉัน Kolobok
โอ้
ก่อนที่ Kolobok จะร้องเพลงของเขาจบ จิ้งจอก ก็กินเขาซะแล้ว นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กๆที่หนีออกจากบ้าน จบแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็นอนซะนะจ๊ะ